สวัสดีจ้า ทักทายเช้านี้จากประเทศฟินแลนด์นะคะทุกคน อันนี้คือปลากดค่ะ ปลากดแช่น้ำปลา ซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ ซื้อแบบสดๆ มาแล้วเอาแช่แข็งแล้วก็หอบหิ้วขึ้นเครื่องบินมาจ้ะทุกคน ปลากดแช่น้ำปลา กาญก็เอามาอบ เอามาอบ แซ่บแซ่บได้รสชาติมันน่ะ ที่นี่คิดได้ไปเป็นว่าบ่มีปลาทูในช่องฟรีซเนาะ พี่กาญก็เลยสิตำเป็นตำป่นแห้งนะทุกคน เบิ่งมันสิแซ่บบ่ คิดว่าสิกินข้าวแซ่บ สิตำเป็นป่นแห้งเนาะ ตำป่นแห้งแล้วก็กินกับข้าวฮ้อนๆ พริก กระเทียม หัวหอม นี่แหละค่ะ อาศัยอยู่ต่างประเทศก็ต้องแบบนี้ล่ะทุกคน คันสิไปซื้อเพิ่น 5 ยูโรเพิ่นมีขายบ่ เพิ่นก็เฮ็ดขายอยู่ผู้ลางคนเนาะ แต่ว่าการบ่ได้ซื้อเด้อ พี่การน่ะ ก็เฮ็ดกินเองค่ะ ได้กินหลายแล้วก็รสชาติที่เฮาชอบ เป็นเนื้อปลากด แบบว่าเป็นปลากดแดดเดียวนะทุกคน มื้อนั้นไป ก่อนที่สิกลับมาไทย พี่การไป เอิ้นหยังอะ เจ๊น้ำเพชรห้องเย็นนะ เขาสิมีขายของกินของฝากนี่ทางเข้า อยู่แถวสมุทรปราการ อยู่คลองด่านเนาะ อยู่ทางเข้าเด้ มันสิมีปลาสลิดขาย ปลาสลิดก็บ่แพงเด้ โลละ 200 โลละ 180 ทุกคน การก็ซื้ออันนี้มา 4 โล ก็ซื้อปลาสลิดมาอีก 4 โลเนาะ แล้วก็ได้ปลาหมึกมาอีก อันปลาหมึกไข่นั่นโลหนึ่ง แล้วก็ปลาหมึกบ่ไข่นั่นโลหนึ่ง แพ็คมา เอามา บัดนี้สรุปแล้วปลาหมึกไข่สิบ่เอาแล้วนะ มันแบบว่า มันเจ็บเหงือกเจ็บแข้วเนาะ เฮาแบบผู้เฒ่าแล้วนะทุกคน ใส่แข้วปลอมเนาะ มันก็เจ็บเหงือกเนาะ น่ากินบ่ น่ากินบ่ทุกคน ตำป่นแซ่บๆ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิกินข้าวนำ นึ่งข้าวมานำก็ดีเด้อค่ะทุกคน นี่ อบใส่เตาอบ อันพริก อันนี้กะว่าสิหัดเฮ็ด แล้วก็ใส่พริกเบิดนี่ล่ะ เพราะว่ามันก็หลายโตอยู่เนาะ ก็สิบ่เผ็ดปานใด ก็ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเนาะ มาดามฝรั่งขี้งกก็อาศัยอยู่ประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะ อยู่มาแล้วล่ะ 10 ปีแล้วล่ะ ก็นี่ล่ะ ก็กินแต่อาหารบ้านเฮานี่ล่ะ แนวมักเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม มากดคอมเมนต์ให้เด้อค่ะ แล้วก็การก็สิเข้าไปเยี่ยมชม ทักทายคือเก่านั่นล่ะจ้า ขอบคุณจ้า